สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index เจ็ดสิบหก จากเมื่อวานนี้ เจ็ดสิบเจ็ด กับบรรยากาศของตลาดคริปโต โดยเฉพาะในตลาดเจ้าเนี่ย บรรยากาศแบบไม่รู้จะคิดยังไง เมื่อวานนี้เราพูดถึงข่าวลุงทรัมป์เปิดตัวเหรียญมีม เหรียญมีมที่ทำทุกสถิติ Market Cap โตเร็วที่สุด Wallet ที่สร้างปริมาณเยอะที่สุดในเวลาสั้นๆ เหรียญที่พุ่งหลักพันเปอร์เซ็นต์ในระยะเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่ล่าสุดตอนประมาณตีห้าเวลาไทย มีข่าวว่าสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกา เมลาเนียทรัมป์เปิดตัวเหรียญมีมที่ชื่อว่าเมลาเนีย เจ็ดโมงเช้าผมตื่นมาเห็นข่าวนี้ เหรียญพุ่งไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ และพอภรรยาสร้างเหรียญขึ้นมาเนี่ย liquidity ของลุงทรัมป์หายหวบเลย Market Cap ลดไป ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ แถมไม่พอเพื่อนๆ เพียงไม่กี่นาทีก่อนที่ลุงทรัมป์จะประกาศถึงเหรียญเมลาเนียเนี่ย มีการช้อนซื้อเหรียญไปมูลค่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในราคา ห้าสิบเก้า เซนต์ ก่อนที่เหรียญจะไปแตะ เจ็ด ดอลลาร์ สิบสอง ดอลลาร์ มีวงในที่รู้ก่อน หรืออาจจะถ้ามองในแง่ดีเนี่ย อาจจะมีหมอดูที่รู้ก่อนนะครับ บนเว็บของเหรียญเนี่ยเขาเขียนเตือนไว้ชัดเจนมาก เขาบอกว่านี่เป็น expression of support นะนี่เป็นการแสดงการสนับสนุนเท่านั้น เหรียญนี้ไม่มี use case ไม่มี utility ใดๆทั้งสิ้น และไม่ใช่โอกาสทางการลงทุน ไม่ใช่ investment contract ไม่ใช่ security นะครับ เมื่อวานนี้ผมถามเพื่อนสมาชิกคิดยังไง ทรัมป์ทำเหรียญมีม มีประมาณ สองร้อย คอมเมนต์ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ เพื่อนสมาชิกแบ่งเป็น สอง ฝั่ง ยกตัวอย่างฝั่งที่มองว่าเขาน่าจะทำให้นักลงทุนเนี่ยเห็นและมั่นใจ เขาสร้างเหรียญมีม สนับสนุนคริปโตแน่นอน กับฝั่งที่มองว่าความรู้สึกส่วนตัวไม่โอเค น่าเกลียดเกินไปที่จู่ๆก็เปิดตัวเหรียญออกมาสนับสนุนด้วยตัวเอง มันเห็นชัดๆว่าปั่นกันล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้จุดประสงค์จะดีหรือร้าย อันนี้ไม่รู้รอดูต่อไปครับผม โอเค ถูกทั้งคู่ ขอบคุณเพื่อนๆที่ไม่ทะเลาะในช่องคอมเมนต์ ทุกคนเห็นต่างอย่างมีคลาสนะครับ ทีนี้ข่าวการเปิดตัวเมลาเนียทรัมป์ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย เสียงบนโลกโซเชียลในต่างประเทศมองประมาณนี้นะครับ ท่านนี้บอกว่าหลังจากเมลาเนียเนี่ย เราอาจจะเห็นเหรียญของลูกชายแบรอนหรือเปล่า นี่ไม่ใช่เรื่องดี นี่ไม่ใช่เรื่องดีที่มีทั้งเหรียญทรัมป์และเหรียญเมลาเนีย มันทำให้โลกคริปโตเนี่ยดูเหมือนโลกมือสมัครเล่นดูไม่จริงจัง เหรียญเมลาเนียพึ่งพังตลาดคริปโต คนนี้บอกว่า this is complete nonsense นี่เป็นเรื่องที่ไร้สาระมากนะ คือตอนนี้เท่าที่อ่านมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ หลายคนในตลาดเจ้ามองว่ามันกำลังจะเกิด conflict of interest ที่เราพูดไปเมื่อวานผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือเหรียญของทรัมป์ความที่เขาทุบสถิติเงินใหม่มือใหม่ adoption สูงสุดเนี่ย มันทำให้คนใหม่ที่เข้ามาสนับสนุนคริปโต คนที่ไม่รู้เรื่องคริปโตเลยเนี่ย เข้ามาถือครองสินทรัพย์ดิจิตอลเป็นครั้งแรก เป็นปริมาณเยอะมากนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย confirm แล้วลุงทรัมป์สนับสนุนคริปโตล้านเปอร์เซ็นต์นะ แต่บนโลกคริปโตเราทราบดี ข่าวดีกาวร้อยเรื่อง ข่าวดีร้อยเรื่องเนี่ย สามารถพังตลาดได้ด้วย FUD FUD เดียวนะครับ และในฐานะที่ผมส่วนตัวเนี่ยเป็น เอฟ ซี ลุงทรัมป์ชอบนโยบายลุงทรัมป์ผมกล้าพูดว่าผมรับกระสุนยางแทนลุงทรัมป์ได้หนึ่งเม็ดแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องถอนหายใจนะครับ ประธานาธิบดีทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยไม่ควรจะให้เพื่อนให้ญาติให้พี่น้องคนรู้จักภรรยาหรือตัวเอง เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างรายได้ที่มันเชื่อมโยงกับชื่อเสียงหรือตำแหน่งนะทั้งนี้นั่นมันเป็นทฤษฎีคนที่เรียนรัฐศาสตร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะแต่โลกความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะอีกเรื่องหนึ่งนะครับเหรียญของลุงทรัมป์กับเหรียญของภรรยาเนี่ยตอนนี้ผมภาวนาอย่างเดียว ขอให้ไปได้ดี ถ้าขึ้นก็ค่อยๆขึ้น ถ้าลงอย่า crash อย่า rug pull นะเพราะถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อน อุตสาหกรรมคริปโตอาจจะมีปัญหานะคือเราเข้าใจว่าที่ลุงทรัมป์มีเหรียญมีมที่ภรรยามีเนี่ยมันไม่ใช่แบบลุงทรัมป์ตื่นมาใส่เกงขาสั้นเปิดคอมนั่งโค้ดเหรียญให้ตัวเองให้ภรรยาไม่ใช่ แต่ตอนนี้คนในทีมลุงทรัมป์กำลังใช้ประโยชน์กับความเป็นครอบครัวทรัมป์หรือเปล่า ตรงนี้เป็นคำถามที่หลายคนกำลังตั้งคำถามนะครับ แล้วมือใหม่เนี่ยเพื่อนเราต้องเข้าใจว่ามือใหม่ที่เข้ามาในตลาดเนี่ยมีหลายประเภท มีมือใหม่ที่เข้ามาซื้อถือติดดอยรอคอยขายหมู ตอนหลังมาศึกษามาเป็นหนึ่งในพลังของอุตสาหกรรมคริปโต กับมือใหม่ที่เข้ามาแล้วแบบ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่รู้จักคริปโตเลย เข้ามาถือเหรียญทรัมป์ติดลบ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือเหรียญภรรยาติดลบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือถูก rug pull ตรงเนี้ย ในสหรัฐอเมริกาเราต้องเข้าใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างนักการเมืองกับประชาชนเนี่ย มันสนิทกันมากนะในสหรัฐ นักโทษกินข้าวไม่อร่อย เขียนจดหมายหา congressman หาสภาคองเกรส ทหารถูกทำโทษแรง เขียนจดหมายหาคองเกรส นักลงทุนติดดอย เขียนจดหมายหาคองเกรส เขียนจดหมายหา เอส อี ซี นะครับ และถ้ามันมีเหตุ รวมตัวกันฟ้อง หรือเขียนจดหมายหาคองเกรสหา เอส อี ซี เนี่ย นักการเมืองที่สนับสนุนคริปโต อย่างซินเตียลูเมสแพทริกแมคเฮนรีเฟรนช์ฮิลแล้วก็อีกหลายคนเนี่ย จะตกอยู่ในตำแหน่งที่แบบตกที่นั่งลำบาก การขออะไรต่างๆในอนาคต การขอให้ผ่านกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ย มันจะถูกตั้งคำถามเยอะมาก และมันอาจจะทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ย จากเดิมที่ดูเหมือนเป็นประเทศ ที่กำลังผลักดันสิทธิในการถือครอง Decentralized Currency กลายเป็นประเทศ ที่มีชื่อเสียงด้านเหรียญมีมหรือเปล่า ตรงนี้น่าเป็นห่วง และคนสุดท้ายที่ผมอยากจะเห็น ในชีวิตนี้ ได้รางวัลโนเบล สาขากำกับดูแล คือประธานแกรี่เกนสเลอร์ ชาตินี้ผมไม่อยากเห็น เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงเหตุการณ์นี้ คอมเมนต์เข้ามา เห็นต่างไม่แตกแยก วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม